ขอโทษนะครับที่ผมหายไปนาน ผมไม่ได้ทำคลิปเป็นเวลา1สัปดาห์ แต่ผมอาจจะกลับมาทำ 50% คุณอาจจะสงสัยว่าทำคลิป 50% คืออะไร คือผมจะต้องอธิบายก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอม ผมเลยจำเป็นจะต้องตั้งใจเรียน <coughs> เพราะปัจจุบันเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์ เมื่อครูมีเวลาสอนน้อย ครูเลยยัดความรู้ใส่สมองของเราซะจนอัดแน่น เพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปน้อยลง แต่ก็ทำคลิปอยู่ แล้วจะมีคลิปอะไรลงบนช่องนี้บ้าง ไปดูกันเลยครับ